จดหมายเหตุกรุงศรี พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและเป็นต้นแบบองค์จำลองพระประธานในวัดต่างๆมากที่สุดครับ พระพุทธชินราชมีเส้นรอบนอกพระวรกายอ่อนช้อย พระหัตถ์มีลักษณะพิเศษ ตรงที่ปลายนิ้วทั้งสี่เสมอกัน เรียกว่าที่คังคุลี และยังสวยเด่นด้วยซุ้มเรือนแก้วประดับครับ ในตอนหนึ่งของประวัติพระพุทธชินราช ฉบับพงศาวดารเหนือเล่าว่า การหล่อพระพุทธชินราช ได้ทำถึง3 ครั้งก็ไม่สำเร็จ เจ้าเมืองพิษณุโลกจึงอธิษฐาน ขอบุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาจึงหล่อได้สำเร็จ และเป็นที่มาของคำว่า งามราวเทวดาสร้าง เที่ยวชมเมืองพิษณุโลกกันต่อในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย